ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาบดเมล็ดกาแฟกันครับ ก็บดเมล็ดกาแฟไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย เทเมล็ดกาแฟใส่ลงไปเลย เมล็ดกาแฟที่เราจะบดก็แค่หมุนที่ด้ามตรงนี้พอได้จำนวนหนึ่งอ่ะ ก็จะเอากาแฟของเราเทใส่ลงไปในขวด กาแฟบดสำเร็จอ่ะก็ไม่ถูกใจเท่ากับเราบดกาแฟเองนะ ประมาณเนี้ย ยังไม่พอต้องบดอีกครับ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บดกาแฟนะ